안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BTS กันนะครับในตอนนี้หนุ่มๆ BTS นั้นได้มีข่าวออกมาเป็นข่าวที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลย และก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับที่มีการพูดถึงกันมาเนี่ยยาวนานมากๆแล้ว ในตอนนี้เองกระทรวงกลาโหมนะครับได้มีการตัดสินใจไม่ทำการสำรวจความคิดเห็นของสาธารณชน เกี่ยวกับการยกเว้นการเข้ารับราชการทหารของ BTS นั่นเอง เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมานะครับทางกระทรวงกลาโหมนั้นได้มีการออกมาแถลงแล้วก็ออกมาพูดว่ากระทรวงนั้นได้ตัดสินใจที่จะไม่ดำเนินการตรวจสอบหรือว่าสำรวจต่อสาธารณชนเกี่ยวกับประเด็นการยกเว้นการเข้ารับราชการทหารของหนุ่มๆ BTS ซึ่งในปัจจุบันนี้สื่อกำลังรายงานเรื่องราวนี้ราวกับว่าการสำรวจนี้จะส่งผลโดยตรงต่อการตัดสินใจของกระทรวงว่าจะตัดสินใจยังไงต่อหนุ่มๆ BTS นะครับกับการเข้ารับราชการทหารว่าจะถูกยกเว้นไปก่อนหรือว่าจะให้หนุ่มๆ BTS นั้นเข้ารับราชการทหารโดยตรงซึ่งในก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการออกมาพูดในระหว่างการประชุมคณะกรรมการปกป้องประเทศนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของทางประเทศเกาหลีใต้เนี่ยได้มีการออกมาบอกว่าจำเป็นอย่างมากเลยที่จะต้องทำการสำรวจต่อสาธารณชนโดยเร็วที่สุดเพื่อที่เรานั้นจะสามารถกำหนดความคิดเห็นของประชาชนในเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอนประชาชนคือเจ้าของประเทศนี้และอำนาจทั้งหมดเป็นของประชาชนในการยกเว้นเข้ารับราชการทหารที่ได้รับมอบอำนาจสำหรับ BTS เช่นกันการประเมินความคิดเห็นของประชาชนนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆซึ่งในวันที่หนึ่งนะครับก็ได้มีสื่อสาธารณชนเนี่ยได้เปิดสำรวจไว้เช่นเดียวกันนะครับของทาง เค บี ซี กวางจูนะครับโดยทาง เค บี ซี กวางจู Broadcasting นะครับแล้วก็ ยู พี ไอ News ได้มีการเปิดสำรวจแบบสาธารณะนะครับเป็นแบบสอบถามโดยได้ข้อสรุปว่า ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นชอบที่จะให้ BTS เนี่ยได้รับการยกเว้นแล้วก็ยังมีอีก สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยกับการยกเว้นนอกจากนั้นยังมีส่วนที่เหลืออีกนะครับประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ยังไม่ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็การตั้งคำถามนี้ซึ่งนอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังมีอีกประมาณ ห้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในการสำรวจแบบอื่นซึ่งโหวตให้มีการยกเว้นการเข้ารับราชการทหารให้เป็นกรณีพิเศษแก่ศิลปินที่สามารถสร้างชื่อเสียงและก็มีชื่อเสียงนะครับเพื่อเพิ่มศักดิ์ศรีของชาติและก็ส่งเสริมวัฒนธรรมเกาหลีโดยในผลสำรวจนี้นะครับคิดเป็น ห้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยที่มีคนเห็นด้วยแต่ยังมีอีกประมาณ สามสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าอาจจะรู้สึกไม่แฟร์ที่คนปกติธรรมดาทั่วไปนั้นไม่ได้รับข้อยกเว้นแต่ยังไงก็ตามนะครับนี่เป็นเพียงแค่ผลโหวตของทางสื่อสาธารณะเท่านั้นที่ออกมาเปิดโหวตต่อสาธารณชนยังไม่ได้มีการสรุปใดๆมานะครับเกี่ยวกับการเข้ารับราชการทหารของทางหนุ่มๆ BTS ยังไงก็ต้องมารอดูแล้วก็มารอติดตามกันอีกทีนะครับว่าเรื่องราวนี้จะสรุปลงไปยังไงหากใครได้เป็นแฟนคลับของ BTS นั้นมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับเพราะถือว่าเรื่องนี้ก็มีการคุยกันมาค่อนข้างนานแล้วนะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างเนี่ยลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง